สวัสดีครับ Rang DIY ครับผมสำหรับใครที่ใช้อินเทอร์เน็ตไปนานๆนะครับ เครื่องก็จะเริ่มช้านะครับ อันนี้เกิดจากไฟล์ขยะนะครับ เรามีวิธีการล้างไฟล์ขยะนั้นครับ ไปกันเลยครับโอเคครับก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้เรามาที่ ตัวแว่นนี้นะครับสำหรับ search นะครับ พิมพ์คำว่า run นะครับผม enter ครับคำแรกที่เราจะใช้ก็คือ temp นะครับผม กด enter ครับ อันนี้คือไฟล์ขยะนะครับ ให้เรานะครับ กดไปครั้งหนึ่งนะครับ ให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ Ctrl A นะครับ แล้วก็คลิกขวา คลิกไปที่ delete ครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ มาอีกรอบหนึ่งครับ พิมพ์เหมือนกันครับ run enter ใช้คำว่า temp เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ารอบนี้ให้เราใส่เปอร์เซ็นต์ไว้ด้วยนะครับ ข้างหน้าและข้างหลังครับผม นี่เป็นการลบไฟล์ขยะนะครับ โอเคไป เห็นไหมครับ เยอะมากนะครับผมที่ผมเข้าเคยเข้าเว็บมานะครับ ให้คลิกไปที่ ให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ Control กด Control และกด A นะครับ มันจะเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็คลิกขวาที่เมาส์นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ delete เดี๋ยวเขาจะลบทั้งหมดเลยไอตัวไหนที่ลบไม่ได้นะครับแปลว่ายังใช้งานอยู่นะครับ ก็ skip ไป กดตัวนี้นะครับ แล้วก็ skip ไปเลยกำลังลบอยู่นะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็จะเหลือไฟล์บางไฟล์ที่เรายังใช้งานอยู่นะครับ ถัดมาครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ก็เป็น run เหมือนเดิมนะครับ มีสามขั้นตอนนะ ใช้คำว่า P P fetch นะครับ P fetch P R E F E T C H นะครับผม แล้วกด enter ถ้ายังไม่เคยเข้าก็จะมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ ยังไม่เคยเข้านะ ให้กด continue ไปเลยทำเหมือนกันครับ คลิกให้เป็นสีน้ำเงิน กด Ctrl A คลิกขวา delete นะครับ ทิ้งเลย บางไฟล์ยังใช้งานอยู่นะครับ ก็ให้เรา skip ไป โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับผม หลังจากนี้เครื่องของเราก็จะเร็วขึ้นนะครับ โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่อง Rang DIY ไว้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ